ค่ะปลื้มนะคะ จากเพจประกันออนไลน์ by เมืองไทยเอเจนต์นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะ เราจะมาพูดถึงประกันชีวิตแบบบำนาญ2 แบบประกันด้วยกันเลยค่ะ นั่นก็คือเมืองไทย 8501 D55 และเมืองไทย 8501 D60 ค่ะ สำหรับทั้ง2แบบประกันนี้นะคะ ชื่อจะคล้ายกันมากเลยต่างกันแค่ตัวเลขพ่วงท้ายนะคะ เป็น 8501 D55 กับ D60 D55 กับ D60 หมายถึงระยะเวลาที่เราจะได้เริ่มรับบำนาญนะคะ 55 ก็คือเริ่มรับบำนาญตอนอายุ 55 ปีค่ะ ส่วน 60 ก็คือเริ่มรับบำนาญตอนอายุ 60 ปีนั่นเองค่ะ มาดูรายละเอียดเงื่อนไขเด่นๆของแบบประกันตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของการชำระเบี้ยนะ แบบประกันตัวนี้ชำระเบี้ยแบบก้อนเดียวครั้งเดียวจบนะคะ ไม่เป็นภาระในระยะยาวเนาะลดหย่อนภาษีปีนี้ก็ทำปีนี้แล้วจบเลยค่ะ ก็ลดหย่อนภาษีปีนี้ไปนะคะชำระเบี้ยครั้งเดียวค่ะ อายุที่รับทำประกันก็รับทำตั้งแต่อายุ 30 ปีเลยค่ะ จนสูงสุดคืออายุ 58 ปีกันเลยนะคะ ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ 300,000 บาทค่ะและก็สามารถเลือกรับเงินบำนาญได้นะคะ จะรับตอนอายุ 55 ปี หรือรับตอนอายุ 60 ปีก็ได้ค่ะ เงินบำนาญที่จะได้รับนะคะ ก็จะเป็น 12% ของทุนประกันที่ทำไว้นะคะ รับตั้งแต่อายุ 55 หรือ 60 จนถึงอายุ 85 ปีเท่ากันทั้ง 2 แบบประกันเลยค่ะโดยที่ความคุ้มครองชีวิตนะคะ ก่อนที่จะเริ่มรับเงินบำนาญเนาะในปีที่ 1-10 นะคะ จะมีความคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ 110% ของเบี้ยประกัน สมมุติว่าชำระเบี้ยมา 100,000 บาท เสียชีวิตในช่วง 10 ปีแรกก็จะได้เงินเป็น 110,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นปีที่ 11 ไปแล้วนะคะ จนถึงก่อนรับเงินบำนาญความคุ้มครองชีวิตจะอยู่ที่ 140% ค่ะ หมายความว่าชำระเบี้ยมา 100,000 เสียชีวิตก็จะได้เป็น 140,000 บาทนั่นเองค่ะ และสำคัญที่สุดนะคะสำหรับแบบประกันนี้เนาะเนื่องจากว่ามันชำระเบี้ยครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นตามเงื่อนไขบริษัทจะไม่รับบัตรเครดิตนะคะ เทียบแบบประกัน 8501 D55 และ D60 แบบข้อต่อข้อกันไปเลยนะคะสำหรับเรื่องระยะเวลาที่รับทำประกันนะคะ 8501 นะ D55 นะคะ จะรับทำประกันตั้งแต่อายุ 30 ปีจนถึงอายุ 53 ปีนะคะ ส่วนใครอายุเกิน 53 ปีแล้วนะคะ ก็สามารถมาเลือกทำ 8501 D60 ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้รับทำประกันจนถึงอายุ 58 ปีค่ะ ส่วนเรื่องของความคุ้มครองชีวิตก่อนที่จะรับเงินบำนาญนะคะ อย่างที่แจ้งไปในสไลด์ก่อนนะ ก็คือเหมือนกันนะคะทั้ง2แบบเลย 10 ปีแรกนะ เสียชีวิตนะ จะจ่ายให้อยู่ที่ 100% ของเบี้ยประกันที่ชำระมา จ่ายมา 100,000 ก็ได้คืนไป 110,000 บาทนะคะ ส่วนปีที่ 11 ไปแล้วเนี่ย เกิดเสียชีวิตก็จะได้เป็น 140% ของเบี้ย จ่ายเบี้ยมา 100,000 ก็จะได้รับ 140,000 บาทค่ะ ส่วนเงินบำนาญที่จะได้รับนะคะ 8501D55 ก็จะได้รับบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปี จนถึงอายุ 85 ปี จ่าย 12% ของทุนประกันนะคะ ส่วน 8501D60 ก็จะรับตั้งแต่อายุ 60 ปี จนถึงอายุ 85 ปีเท่ากันค่ะ ดังนั้นจำนวนปีที่ได้รับนะ 8501D55 ก็จะได้รับจำนวนปีที่เยอะกว่า เพราะว่าเริ่มรับบำนาญเร็วกว่าถึง 5 ปีค่ะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่รับเงินบำนาญไปแล้วแล้วเกิดเสียชีวิตนะคะ จะเหมือนกันนะทั้ง2แบบประกันนะคะ จะเอาเบี้ยประกันที่ชำระไปแล้วนะคะลบด้วยเงินบำนาญที่ได้รับไปแล้วนะคะ เหลือเท่าไหร่คืนให้เท่านั้นนะคะ สมมุติเช่นนะชำระเงินเบี้ยประกันมา 100,000 บาท รับเงินบำนาญไปแล้ว 50,000 บาทนะคะ ดังนั้นก็เหลืออีก 50,000 บาทคืนให้แบบนี้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ผู้ชายอายุ 40 ปีนะคะทำทุนประกันชีวิตเท่ากันคือ 100,000 บาทนะคะ เบี้ยประกันจะไม่เท่ากันนะคะ แบบ 8501D55 เบี้ยจะสูงกว่านะคะ อยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทนะ เพราะว่าเขาได้รับเงินบำนาญที่เร็วกว่านะคะ ส่วน 8501D60 จะเบี้ยอยู่ประมาณที่ 112,000 บาทค่ะ เพราะว่ารับบำนาญช้ากว่า 5 ปีนั่นเอง เบี้ยประกันเขาก็เลยถูกกว่าค่ะ มาดูตัวอย่างที่ทุนประกันเท่ากันกันบ้างนะคะสำหรับผู้ชายอายุ 50 ปีค่ะ ถ้าทำทุนประกันเท่ากัน 100,000 บาทนะคะ เบี้ยประกันก็จะไม่เท่ากันนะสำหรับ 8501D55 จะจ่ายเบี้ยอยู่ประมาณ 29,000 กว่าบาทค่ะ ส่วน 8501D60 จะจ่ายเบี้ยอยู่ประมาณที่ 156,000 นิดๆนะคะ ก็ 8505 ก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเริ่มรับบำนาญได้เร็วกว่านั่นเอง ส่วนเงินบำนาญที่จะได้รับนะคะ เขาก็จะได้รับเท่ากันอยู่ที่ปีละ 12,000 บาทนะคะ เพราะว่าเขาทำทุนประกันชีวิตเท่ากันนะ 100,000 บาท 12% ของ 100,000 บาทก็คือปีละ 12,000 บาทค่ะ ถ้าอยู่จนครบอายุ 85 ปีเลยนะคะสำหรับ 8501D55 ก็จะได้รับเงินทั้งหมดประมาณ 372,000 บาทค่ะ ส่วน 8501D60 ก็จะได้รับเงินประมาณที่ 312,000 บาทค่ะ ส่วนต่างนะคะ ระหว่างเบี้ยประกันที่ชำระไปกับเงินบำนาญที่ได้รับจนถึงอายุ 85 ปีนะคะ 8501D55 ก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ 160,000 บาทค่ะ ส่วน 8501D60 ก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 150,000 กว่าบาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวอย่างที่2นะคะ ในกรณีที่เราทำเบี้ยประกันเท่ากันนะคะ แบบว่าจะเอาไปลดหย่อนภาษีเนาะมี budget อยู่ 200,000 บาทแบบนี้ค่ะ ลงแบบประกันตัวไหนดีระหว่าง 2 แบบประกันนี้นะคะ เป็นผู้ชายอายุ 50 ปีเท่าเดิมเลยค่ะทำเบี้ยประกัน 200,000 บาทสำหรับ 8501 D55 นะคะ จะได้รับทุนประกันอยู่ที่ 95,000 บาทค่ะ ส่วน 8501 D60 จะได้รับทุนประกันอยู่ที่ 130,000 บาทนะคะ ดังนั้นพอทุนประกันไม่เท่ากันแล้วค่ะ เงินบำนาญที่ได้รับต่อปีก็จะไม่เท่ากันนะคะ 8501 D55 จะได้รับอยู่ที่ปีละ 11,400 กว่าบาทค่ะ ส่วน 8501 D60 ก็ได้ทุนประกันที่สูงกว่า ดังนั้นเงินบำนาญที่ได้รับก็จะเยอะกว่านะคะ อยู่ที่ปีละ 15,600 กว่าบาทค่ะ และเมื่ออยู่ครบสัญญาเนาะ อยู่แบบรับบำนาญจนถึงอายุ 85 ปีเลยค่ะ เงินบำนาญที่ได้รับนะคะ 2 8501 D55 ก็จะน้อยกว่าเนาะ อยู่ที่ประมาณ 350,000 บาทค่ะ แต่ว่าได้ข้อดีไปก็คือเริ่มรับบำนาญเร็วนั่นเอง ส่วนแบบสายคุ้มนะคะก็คือจ่าย 200,000 นะ แต่ว่าเมื่ออยู่ครบอายุ 85 ปีนะคะ จะได้รับเงินบำนาญทั้งหมดประมาณ 400,000 บาทค่ะ ส่วนต่างนะระหว่างเบี้ยประกัน 200,000 ที่จ่ายไปนะคะ กับเงินบำนาญที่ได้รับมาตลอดสัญญานะคะสำหรับแบบประกัน 8501 D55 นะคะ จะได้ส่วนต่างอยู่ประมาณที่ 150,000 บาทค่ะ ส่วนแบบประกัน 8501 D60 จะได้รับส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยค่ะ ฟังแล้วสนใจแบบไหนกันบ้างนะคะ จะช่วยสรุปคร่าวๆเนาะ ถ้าสมมติว่ามี budget ที่เท่ากันนะคะ 200,000 บาท ถ้าใครอยากได้แบบว่าได้เงินคืนเร็วเนาะ ก็เลือก 8501 D55 นะ เพราะว่าได้อย่างน้อยอะค่ะ ก็คือได้คืนเร็วได้ตั้งแต่อายุ 55 ปี แต่ถ้าใครมองว่ายังไง 55 ปีก็ยังไม่ได้เกษียณอายุเกษียณตอน 60 อยู่แล้ว ไปรับเงินตอน 60 ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ 8501 D60 ก็จะตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเงินที่ได้ก็จะเยอะกว่าด้วยนั่นเอง ใครนะคะฟังมาจนสุดตรงนี้แล้ว แล้วก็มีความสนใจใน 2 แบบประกันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ทั้งช่องทางเพจ Facebook ประกันออนไลน์ by เมืองไทยเอเจนต์นะคะ หรือว่าเป็น LINE Official ของเราก็ได้นะคะ มี @ sign นำหน้านะคะ ตามด้วย a.mtl หรือว่า QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยอายุเท่าไหร่นะคะ ต้องการทำทุนประกันหรือมี budget เบี้ยประกันเท่าไหร่แจ้งมานะคะปลื้มจะได้คำนวณได้นะคะ ว่าลูกค้าจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะคะ